หนึ่งสอง สวัสดีค่ะ ฝนฟ้าอากาศกับบิวปิ่นปินัฐาคุณวิรนันท์ค่ะ ว่าที่ผู้เข้าประกวดไทยซูเปอร์โมเดลค่ะสำหรับสัดส่วนนะคะ สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบห้า สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ถูกอกถูกใจท่านคณะกรรมการกันบ้างหรือเปล่าล่ะคะ อะไรล่ะ อุ๊ยตะฝากไม้หน่อยแล้วกัน
นี่ฉันจ้างเธอมากวาดบ้านถูบ้านนะ ไม่ได้จ้างให้มาเป็นนางแบบ เอาไปทำให้เสร็จเดี๋ยวนี้
ขอโทษค่ะคุณนายค่ะแม่หนูก็มีความใฝ่ฝันกับเขานะคะอยากจะเป็นนางแบบกับเขาบ้างเหมือนกันนะคะจะจ้างหนูให้มาแค่ถูบ้านล้างจานซักผ้าแบบเดียวอย่างนี้ได้ยังไงล่ะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยบ้านเรายังฝนตกอยู่นะคะซึ่งคาดว่าจะไปเบาอยู่ที่สัปดาห์หน้าโน้นค่ะคุณผู้ชมคะไปดูกันเลยค่ะร่องฝนที่พาดผ่านภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเป็นตัวการหลักนะคะที่ทำให้เกิดฝนในพื้นที่ตอนบนขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังพัดปกคลุมอยู่ค่ะทำให้ทั่วทุกภาคมีฝนหนาแน่นตกหนักบางแห่งค่ะซึ่งทางปภเตือนนะคะเก้าจังหวัดได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางพิจิตรขอนแก่นฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งน้ำป่าไหลหลากและก็ดินถล่มค่ะ และช่วงนี้นะคะฝนค่ะจะตกเยอะไปตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะคะไปดูกันก่อนเลยนะคะที่ภาคเหนือค่ะพรุ่งนี้ค่ะภาคเหนือค่ะก็จะมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักแถวชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์ภาคกลางค่ะมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักที่นครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีภาคตะวันออกค่ะมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนคลื่นสูง สอง เมตรไปดูกันที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝั่งอันดามัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลอันดามันค่ะมีคลื่นสูง สอง เมตรปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ แล้วก็ฝนที่ตกในช่วงนี้นะคะก็ส่งผลทำให้อุทยานแห่งชาติเขาหลวงค่ะต้องออกมาประกาศเตือนนักท่องเที่ยวนะคะให้ระมัดระวังถ้าเกิดว่าจะเข้าไปเที่ยวในอุทยานค่ะ ไปดูกันเลยค่ะคุณผู้ชมคะทั้งน้ำตกพรหมโลกน้ำตกกระโรมน้ำตกกรุงชิงน้ำตกท่าแพและน้ำตกอื่นๆในอุทยานแห่งชาติเขาหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่ได้ประกาศเตือนนักท่องเที่ยวให้ระวังอันตรายจากกระแสน้ำตกที่ไหลเชี่ยวนะคะซึ่งบางจุดเนี่ยมีน้ำวนด้วยส่วนที่จังหวัดนครพนมค่ะทางจังหวัดก็ได้ออกมาประกาศเตือนอย่างต่อเนื่องนะคะให้ระวังน้ำโขงรวมถึงลำน้ำสาขาค่ะจะล้นตลิ่งไหลท่วมบ้านเรือนขอให้ประชาชนนะคะอยู่ติดริมน้ำเก็บของขึ้นที่สูงด้วยละค่ะ ปิดท้าย